โอ้สิไปกินก๋วยเตี๋ยวว่าสั่นพี่น้อง ผ้าสาวตุ่มมั่งได้บุนี่จิกเล็กจอกหลอก ว่ามันแสบว่าสั่นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วก็ต้องนำเข้ามา โอ้เฮ็ดบาปแท้ป้อม เข้ามาในหลืบถ้ำพี่น่ะ
Faut connaître là, hein.
Elle connaît mais moi.
Mais si tu connais pas, tu sais pas qu'il y a, hein.
Oh my God, my Buddha. เปิด นั่งตรงไหน นั่งตรงนี้ จะไปนั่งแง่ ละ
Ouais, je veux prendre l'eau, mais.
ถามชื่อร้านด้วย อุ้ยเพิ่นสิเอา เพิ่นสิเอาทัพพี่ตีข่อยเว้ย พ่อค้า
ครับ
เงยหน้าขึ้น เห็นแต่ตาหมอกกอกบ่เห็นหน้าพ่อค้าหรอก ภาษาละแม่เบิ่งเพิ่นจ้ะ
อันนี้เป็นเอ่อ
เดี๋ยวจะเอาลง YouTube ให้โฆษณาให้ด้วย
อันหนึ่ง
คือเลือกเดี๋ยวนี้
หลายสิ่งนี่เอ็นนะ
ขายมือละจักกิโล
โอ้น่ากำหนดบ่ได้ครับ
เฮ็ดเล่นซื่อๆบ่
กำหนดกำหนดบ่ได้ว่าแต่ก็คือเฉลี่ยแล้ว
บักหลายเลย อืมก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะคะพี่น้องขาผู้ใดผ่านมาทางเมืองบนมากินเด้อร้านเพิ่นชื่อว่าหยังเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ทองดีครับสาขาแม่
ก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรนะ
แม่ทองดี
แม่น้องดี
แม่ทองดี
แม่ทองดีก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ทองดีเด้อพี่น้องผู้ใดอยาก
หน้าวัด หน้า หน้าวัดทุ่งศรีเมือง
หน้าวัดทุ่งศรีเมืองค่ะว่าซั่นเพิ่นว่าแซ่บแซ่บแต่ว่าบ่ทันได้ซิมเดี๋ยวซิมเดี๋ยวจังสิรีวิวสู่ฟัง
Des reviews, c'est ça, mais.
อืมอัมติเปอร์ รีวิวก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ทองดี สูตรดั้งเดิมจักปีแล้ว
เอ่อผมเรียนมาสิบ สิบสิบหกปี
สิบหกปีเฮ็ดเองนอกเหนือนั้น
ครับผมแต่ว่าบ่บ่สูตรสูตรมาจากกรุงเทพครับ พี่น้องกันแต่ว่าเพิ่นของเขาของเขาอยู่สี่สิบถึงห้าสิบปีแล้ว
อ๋อ เขาเฮ็ดของเขาสี่สิบหรือห้าสิบปีเฮาไปเอาสูตรของเขามาเฮ็ดได้สิบห้าปี
เออ แม่นครับ เออไม่ซื้อผิดนะ
ขายดิบขายดี ขายบักหลายมือละหลายร้อยถ้วยแล้วว่าอ่ายกไปเลยค่ะ
เนื้อรวมก่อน
ยกไปเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ตามไป นะคะ
มีสไปซี่ไหมเออเลย
มี spicy in the table. She he will take him myself.
มีสไปซี่ได้ใช่ไหม
Yes, you can eat spicy, Michelle.
ค รับครับผม
Yes, you put yourself.
ครับผม
โอเคครับ ผมก็จะใส่เอาเองเขาก็ได้
ผมไม่ผมปรุงปรุงให้ปกติแล้วก็ไปชิมก่อนไปชิมก่อนแล้วก็ปรุงเพิ่ม
อ๋อ อ๋อ เขาเอาแต่ลูกชิ้นเด้ออันผู้นี้ผู้ชายนี่
ลูกชิ้นหมูอย่างเดียว
ลูกชิ้นหมูค่ะ
อืม
ไป เสียบตายขึ้นเข้าบ้านเป็นสิบ่ อืม แซ่บจังเลย อร่อย ก๋วยเตี๋ยวแม่อะไรนะเขาเรียกระบาง แม่ทองดี ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ทองดีแซ่บตายคืนพี่น้องเอ้ย รสชาติเข้มข้นมีกะปิด้วย แต่ว่าเข้มค่ะ ตายบ่เน่าหรอก <laughs> แต่ว่าก็แซ่บ แซ่บอยู่บ่บักลา
แซบ
น้ำหน่อยของแม่โอ้กินจนเบิดตรงนี้ลูกชายก่อน หัวเสียดายเงินเศร้าบาทเลยได้เนี่ย อืม ขออนุญาตรีวิวก๋วยเตี๋ยว คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
Quoi?
Dix dix สูกวะ
dix sur dix.
โอ้ ให้สิบเต็มเลยนะคะพ่อค้าจ๋า มานี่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 หนู ข้าวเดียวข้าวเดียว บอกเล่าบอกเล่าว่าให้คะแนนเต็มสิบ บอกเล่าบอกเล่าหน่อยบอกเล่าก๋วยเตี๋ยวแซ่บหลาย
Quoi?
ให้คะแนน
Putain, supply.
แซ่บหลายให้เท่าไหร่ให้กี่คะแนน
Sip.
สิบคะแนน แซ่บหลายไปซะแล้วฝรั่งบักซิดาได้เนี่ย แล้วว่าแซ่บค่ะ
แซ่บหลาย
แม่คือไปจังเสียหนูกินแน่มาจัง ขอบคุณค่ะ